โอ้ ความรู้สึกบ้าน
สมทบซื้อเล็กตะปูเด้อลูกเด้อ ถึงสิบุรวงลายกับน้ำจิ้มน้ำใจแล้วลูกเนาะ ซอยๆกันให้พี่น้องอ่ะลูกละ เออไปหาทางพ่อลุงเด้อพ่อลุงเตรียมรถไปซื้อเล็กตะปูให้พี่น้องคำว่ามีเล็กตะปูนี่ตีโค้งห้างมื้อนี้ก้าวมาแล้วบ่หรือว่าได
บางเทื่อแล้วเลย
บางเทื่อก็แล้ว
เออบางเทื่อก็แล้วแล้วมันเพราะว่า
โอเคแม่พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับป้าผู้แม่พี่น้องเอ้ยมืดผ้ามืดฝนเนาะ โหทั้งสร้างกับกลุกกุ๊กกัวอยู่แม่พี่น้อง โอ้ดีใจเด้บ้านนี้แม่พี่น้องเอ้ยบ้านน้องปลา ถือว่า คืบหน้าไปมือเล็กๆน้อยๆแม่พี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมเอาสบายดีเด้อสร้างเด้อ
เจ้าสบายดี
โดยโดยโดย <laughs> ป้าโตเนาะถือว่า เริ่มมาที่ละขั้นตอนแม่พี่น้องเอ้ย อืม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  โดยโหกำลังแบบ เอาไม้เอาหยังขึ้นไปกะเกียมไว้นี่เนาะ
แม่น
โดย
กะเขียนคำนี้เครื่องพร้อมแล้วก็ตอกเลยเหรอ
ถือว่ามีเครื่องพร้อมก็ถือว่าเริ่มต่อแบบคือคางขึ้นไปเลยนะเนาะ อืมอืมอืม
ผ่านเวียนได้อยู่
โดยโดยผู้พี่น้องเลย
บ่เอานอนลง
เอาเอาระวังได้ระวังเด้อ <laughs> ฝนก็ตกเนาะมันก็เปื้อนแน่พี่น้องเลย ค่อยๆ ระวังดูดตีนดูดมือ อึบอ่าอ่าอ่า ป้าโห ถือว่าบักบ้าบักหยังไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออแล้วมัน
อืมขาดยังแน่บ้านนี้
ตอกเล็กนี่ละ ยังทาตัวเล็กตะปู
ขาดแต่เล็กตะปู
แม่น
เขามีเล็กตะปูก็ถือว่าค่อยเฮ็ดไปเลย
เออประกอบตอกประกอบเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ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  โดยโดยโดย
มันมาหมด
อืม เขาบอกมีเล็กตะปูก็ถือว่าเฮ็ดงานบ่ได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ต้องมีเล็กตะปูเพราะเล็กตะปูตอนนี้เพิ่นก็ ยังบ่มีว่าซั่น คำว่าได้ไปซื้อก็คือไปไกลเติบบ่หรือว่าแนวใด
สิบสองลักไกลเติบเลยต้องเห็นพูดเลย
ไปหนองเห็นพุ่นเนาะ
แม่น
อ๋อประมาณสิบสองลักบ่ โดย เล็กตะปูแปดตะปูสิบได้เนาะ
เจ้า
อืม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 
ปูแปดมันยิบเล็กเด้
อ๋อ
ยิบเล็กหัน
อืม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 
เป็ดยิบไม้บนกระบะไว้นี่เด้
โดยโดย
มาตอกบนกระบะเพิ่นไม่ต่อ นี่ด้วยเนาะตัวนี้มัน
<laughs> อืม
แม่นถ้าสิบ่ฮอดบ่ได้เจียนบ่จักย่านอยู่
อัน <laughs> อันคือไม้น้ำพอนี่เป็นคือว่านี่
เด้อเด้อ ไม่ ไม่ห้อย ห้อยมัน
ไม่ห้อยตัวอันไม่ค้ำไม่ตัวหับอันน้ำหนักนะเนาะ
แม่น เจ้า
โอ
พักพักก่อนก็เฮ้ยตั้วนี้หยุดก่อนหยุดก่อน
ระวังเด้อระวังเด้อ
ยันแต่มันเด้อบาด
ย่านแล้วพอดีหมูช่วยตอกอีก
เออ ฝนก็ตกบาดนี้เนาะ
เนาะ
อย่าลงทางตั้ง
มันยากแล้วหมูช่วยตอกอีกเจ้า
<laughs>
ตอกกูท่านฮอดหมูเอาให้เอาขึ้นเลย
โอ
ท่านได้หลอกหมด้
มืดฝนแน่รถภาพก็อยากมืดแล้วทุกคนเลย
คือจะอยู่ดอกดอกเดียวกันเนาะ
อืมอืมอืม
มันงามพอได้สวยงามเด้
อ่ะ
เอ้าพอลุงก็ต้องเห็นบาดเออคิดไปมึง
เออกูคืออะไร เป็นไงจักคือไปจักไป
เรื่อง
เออไปแล้ว
รถทิม
แถมได้แถมได้ว่ะสิ
<laughs>
ชื่อแต่เก่ายังแถมเมื่อกี้ว่ะสิ
โดยอันนี้มันต้องมีของแถมบ่
เออ
โดย
เขาซื้อบ่หลายมันบ่ได้ดอก
<laughs> สบายดีลูกล่ะ โดยโดย
ซื้อหลายบ่แล้วได้
อืมเป็นไรกินข้าวกินน้ำแล้วลูก
กี้เพิ่นแถม
กินแล้วเนาะได้ยังกินลูกล่ะ
ตัวนี้ได้หอมตอกแล้วบ่นี่
กินกับปิ้งไก่
เออ
ปิ้งไก่
ตอกดอกเดียวนั่นนะ
ไปซื้อมา
ปิ้งไก่แต่เขาบ่มีให้เมื่อวาน
จ้า
บ่ป้าแต่เฮิงดีนี่
ตอกยากตัวนั้น
เฮ็ดบ่ได้ออกบ่เฮ็ด
ยังบ่ทันเอา
เออน้ำเดียวหมดนี่ละ
อืมยังบ่ทันออกติ
จ้า
โดยเป็นในความรู้สึกบ้าน
เฮ็ดคืบหน้าไปก็ดีใจแล้วแหละ
แม่น
ดีใจแล้วเนาะโดยโดยดีใจแล้วว่าซั่น
เฮ้ยลุงค่ะ น้ำมันฮอดอยู่บ่
ยังได้
ฮะ บ่น้ำมันสิเบิดบ่
ก็ได้สาม
ยัง
พักเออ
อ
เอาลวดืมามัดตัวนั้น
มอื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 ม
เออเดี๋ยวว่า
โดยเพิ่นสิไปซื้อเหล็กตะปูแม่นบ่ลูก
อืม
เดี๋ยวแม่ไล่สิซอยสมทบซื้อเหล็กตะปูเด้อลูกเด้อ
จะเชื่อมลงหันพบ
นะ
ถึงสิบ่ลวงลายกับน้ำจิตน้ำใจแล้วลูกเนาะ
อย่างนั้นละ
นะ
ซอยๆกันให้พี่น้องอ่ะลูกล่ะ เออไปหาทางพ่อลุงเด้อพ่อลุงเตรียมรถไปซื้อเหล็กตะปูให้พี่น้อง <laughs> อ่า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  ก็ถือว่าเหล็กตะปูมาได้ก็ถือว่าคืบหน้าไปมันก็
เจ้า
ค่อยแล้วไปที่เล็กหน่อยเนาะ
แม่นคันว่าได้เล็กกระปูนี่ ถือมืออื่นมือฮื้อนี่ถือว่าใส่ครบเลย
อ
แต่ยังแต่อันืมุง
ม เดี๋ยวแต่โมงบัดนี้
เจ้า
ลังกะสีได้มาแล้ว
ยัง
ยังเนาะ
เจ้า
เขาต้องตีข่าวตีหยังเรียบร้อยแล้วเขาจังแทกบ่
แม่นแล้ว แต่ข้าวแล้วเขาก็วัดเบิ่งเสียงกะสีบาท
เขาก็แทก บ่มันมีจักแผ่นจักแผ่นประมาณนั้นเนาะ
เจ้าเจ้า
อืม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  โดยฮะ มาเลย กอดลูกสาวคักแท้นี่ เออไม่อันที่เอามานี่ข่อยก็ว่าเออเพิ่นเอามาหยังวะเนาะ แท้มาค่ำนี่เนาะ
เที่ยวตัวนี้เที่ยวตัวนี้ติด
เออ อืมอืมเอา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 ค่อยๆเด้อเนาะ
มาเช้าเนาะ มัดไปกับเสา
ค่อยๆเพราะว่าเฮากะ
พอมันจะกองออกมานับมาใน
ย่าน
เออหัน
เรือน
มื่นย่านหยังเนาะฝนตกเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นเสา
เงิน
อืม ไปอีหล่าป้าไปอยู่ฝนป้าฝนตกไปลูกไป
เออพระผู้ไปอยู่ผมผู้
เนาะโอ้ย
มันผมบ่นั่น
ปล่อยให้สร้างเพิ่นเฮ็ดซะอยู่ก็ช่วยเพิ่นบ่ได้ดอกเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า เออมันหนัง
<laughs> มันหนักเนาะ อยู่โฮมนี่ก็ได้ตินี่ลูกป้าเอ้ยอยู่โฮมนี่ลูกละ
ผมก็เอาผ้า
เออ
หาเอาผ้าแพรตัวมันเก่าๆตัวได้ผูกปะอันตัว
อืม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  อ่ะนี่ไม่แม่ก่อนอ่ะ
จะเป็นลม
ฮะ
มันร้อน
ฮ้อนบ่
ยังงามอยู่ตลอด
<laughs>
เป็นมาต่างหากเออ
โดยโดย ดีใจน้องปลาได้ลูกเด้อ ใกล้แล้วเนาะเฮือนก็ต่อเติมขึ้นแล้วให้พี่น้องเลยคืบหน้าไปมือเล็กมือน้อยเนาะ
นะ
อืม ก็คืออีกบ่เฮิงหรอกเดี๋ยวจักหน่อยก็ แล้วแล้วพ่อพี่น้องเลย เป็นกำลังเชียร์แห่งใจให้ทั้งลูกปลาเพิ่น
อืม
<laughs> ยังฝนตกอยู่คือฮ้อนแต่เฮือไหลไข่ย่อยนี่ฮะ แม่นแล่นเมื่อกี้นี่บ่
แบบนี้ค่ะ เป็นคนมีเหือ
คนขี้ฮ้อนบ่ ฮะ
เป็นคนมีเหือหลาย
เป็นคนมีเหือลาย อืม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 
ขนาดคืนฝนตกก็ยังเหือไหลเลย
บ่เมื่อคืนนี่ตกแห้งบ่ลูก
มันร้อน แรง
บ่เออเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งว่าซั่น อืมอืมอืม แล้วฝนตกแห้งก้าเจ้าน้ำบ่โหไปเบิดแล้วบ่ลูก
บ่ปรุงมาแล้ว
ปงแล้ว
โดยแต่งัวกินมื้อวานนี้
อืม งัวไปกิน
งัวกินหมดสองไร่
เอาบ่ได้ไปเผาบ่ซะลูก
เออข้อยก็เอาบ่ทันแหล้วเนาะผู้เดียวข้อย
<laughs> งัวหลายตัวติ
แม่นล่ะ
อ๋อเลยต้องมีอันกระท่อมน้อยเนาะไปนั่งเผาอยู่ในห่มเนาะ
แม่น
อืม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 
เอาไปดึงสายยางมันล่ะ
โอ้ โหพี่น้องเอ้ย ทางพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดถือว่า เล็กตะปูมากก็ตอกต่อแล้วก็คืบหน้าไปเรื่อยๆได้ลูกปลาเอ้ยนี่
แม่นล่ะ
เนาะลูกเนาะ อืมดีใจนำลูกปลาเด้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ใจแล้วว่าซั่น อืมอืมอืม ความรู้สึกนั่นดีใจแฮงว่าซั่นทางลูกปลาเพิ่นพู้น
ไว้เนาะ
ซอยหยังแหน่เพิ่นได้ลูกซอยหยังแหน่ ซอยหยังแหน่เป็น
ซอยแต่เบิ่ง
ซอยเบิ่ง เออเพราะว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเด้เนาะ
แม่นแหละ
อืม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  เป็นหยังเราก็ซอยเบิ่งเพิ่นแบบว่ามีหยังที่ ขาดเนาะ
อืม
เราก็
อื้อ
แนวเพิ่นใช้แนวแบบว่าสิ่งใดที่มันขาดหรือว่าเพิ่นอยากให้เราไปซื้อให้เราสามารถซอยเพิ่นได้แบบนี้เนาะ
หือ แม่น
อืมอืมอืมแบบซอยเฮ็ดแบบนี่เฮ็ดบ่เป็นแน่เนาะ
บ่เป็นเลยใส่ผิดสูตร
เออเดี๋ยวผิดสูตรเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย อืมเครื่องเครื่องกบเพิ่นก็แบบใส่ ถั่วแบบนั้นเลยเนาะ
ยาว
<laughs> อืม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 
มันยากน้ำไผ่
โอ้ เขาว่ามีไฟนี่เฮาก็การเฮ็ดงานมันก็สิง่ายขึ้นไปอีกเนาะ
ก็สิสะดวกอยู่
โอ้สะดวกขึ้นกว่าเก่าอยู่บัดนี้ อืมอืมอืม แต่เป็นเหลาไม้อยู่ในบ้านนี่จักมื้อแล้วเหลาไม้ฮะ
สาม
สามมื้อพุลูก
แม่น
โอ้สามมื้อว่าซั่น อืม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  อืมถือว่าโดนเติบเนาะนางเนาะเพื่อแล้ว
กบตัวเดียวเด้
สามมื้อ ฮะ
กบมันตัวเดียวอ่ะ
กบตัวเดียว
โดย
อืมอืมอืม กบตัวเดียวก็เลยใช้เวลาโดดแน่เนาะนางเนาะ
แม่นล่ะ ถ้ามันสิไปเร่งมันหลายโพดก็ย้านมันเสียไม้
อืมต้องค่อยๆเป็นค่อยไปจังซี่บ่ลูก
เออ
แม่นล่ะ
อืมอืม
เราอยู่เฮือนพุ่นแหล้วนี่
เพิ่นเพิ่นเอามาแต่มื้อใดลูกนี่ไม่
นี่บ้าน
ตกกบแล้วนี่บ่
นี่
โดย
มาได้สามมื้อ
แม่น
สามมื้อแล้วเนาะ
อ่าไผอยู่บ้านใหญ่กับไผในเฮือนลูกปลานี่แหละ
อื มอืมอืมอืม
ปลาอยู่หั่นเลย
เอามาก็ถือว่าเพิ่นกับบักแบงแบบเฮ็ด
แล้วเป็นได้จังว่า
เป็นซี่เลยบ่ลูกบัดนี้
แม่นละ เอามาแล้วก็พ่อเฒ่าข้อยอะเป็นคนเฮ็ดอยู่นะ
เป็นขึ้นเลย อ๋อ
เรื่องอันเซาะแซะออก
ไหลไปที่นี่
โอ้แบบ
เฮ็ดลิ้น
ตัวนี้สามมื้อ
แบบเป็นเฮ็ดเป็นผักเป็นหยังนี่บ่
แม่น
พอมืออื่นมันก็
เออคือทางพ่อเฒ่าเจ้านี่เป็นคน
มันนี่ให้มันเสียแล้วอยู่แล้ว
เฮ็ดเบิดเลย
อา
อืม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 
หยุดวงทั้ง
โดยโดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจเด้อเพื่อนพี่น้อง
ที่สามนะการแล้ว
อืมเพราะว่าเฮือนซ่านแล้วนี่ก็เนาะ
เออมันสิค้าตัวนั้นแล้ว
น้องปลาคือสิบ่ลืมสัญญาติเนาะที่ว่าไว้กับแม่เนาะ
ถ้ามันตกมันก็สิโจ๊ก แม่น ท่านมาทำนี่ยังว่าเฮ็ดได้
ยังได้ข้อยลืมเลย
แม่นแม่นแม่น
มันเห็นแน่
ฟ้อนฮอบเฮือนนั่นเด้สิบรอบว่าซั่น
เองเลยสิได้พัก
หอบเดียวก็พอแล้วย้านวินหัว
แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่ามันมัน
รอบเดียวก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอแต่ว่าให้แล้วซะก่อนเนาะลูกเนาะ
ในสามมือสิให้แล้วนะ
แม่น
อืมอืม
พอไม้ของมันพอมันเลยดิ
อืม
เขียนไว้มัน
โอ้
มีแต่ยังว่าขึ้นไปต่อไปตอก
พี่น้อง คือว่าคักแน่แล้วบัดนี้ลูกปลานี่
ต่อแล้วตอกใส่เดียว
มีแต่รอเล็กตะปูมาแล้วเพิ่นตีแล้วเพิ่นสิขึ้นโครงห้างรถแล้วบัดนี้เนาะ
ยัง
แม่นล่ะ
ตัวนี้หัน
ขึ้นโครงห้างแล้วเรียบร้อย
มาหลังแต่เป็นก็ยังบ่ได้แจ้ง
สีขาวสีคือรอหลังกะสีบาด
ทาง
อืม
ยาวแจ้งมาแล้วว่า
<laughs> นอนเลิกบ่เมื่อคืนฮะ
ตอนนี้จุด
บ่ได้เด้อ
นอนไม่ได้เลิก
ว่าว่าไปต่อยังบ่พอแล้ว
ฝนตกแล้วปบหั้นปบนี่นอนบ่อิ่ม <laughs> คือข้อยนอนในนอกเลยกับมินตาขึ้น
เป็นได้คือปบลูก อืม
แล้วฝนตกเลยถ้าเจียนนอนในเราไปตู
ฝนตกแล้ววันนี้ฝนพระบ่
แม่น
เขาก็เลยปบแจนั่นแจนี้
แม่นนะ
ก็เลยทำให้เฮานี่
เราอยากนอน
บ่ค่อยได้นอน
มินตาเข้าไปปลุกเอามื้อเช้านี้
<laughs> บ่
เพิ่ม
เออ
ตื่นตื่นหาสายเลยเบิ่งยังมืดครึ้มๆอยู่
อืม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 อ้าวบัดบ่ได้เข้านอนในนำเอื้อเตี้ยบ่ซะ
คืนหั้นบ่ได้เข้ามันร้อนคิดว่าฝนสิบ่ต้กหั้นน่ะ
โอ ฮ้อนก็เลยบ่ได้เข้า
แม่น
อืมอืมโดยโดยโดย
เออแห้งเติบมันหักบ่หึง
อืมฝนตกทางช่างเพิ่นก็ลงมือเฮ็ดเพราะว่าอยากให้เฮือนลูกปลาแล้วเนาะนางเนาะ
โดย
โอ้อยู่รวมไปละหมู่ผู้ไปหาขายหันเราซั่นซะถึงคอยผู้บ่ได้ไปนี่แหละว่ามันบ่ออก
ใครแต่ว่าบ่แห้งนะนี่นะถือว่า ธรรมดา แบบดินนะบ่ได้ง่ายซะเนาะนางเนาะ
เห็นทีก็ไป
ฝนตกดินเพื่อน
โดย
อยู่ทางคนนั้นว้าวคนหนังขาย
พี่น้องเอ้ย อืม
ถึงคอยแล้วมันบ่เคยไปหาขาย
เฮ็ดอีได้สัตว์สิได้เฮ็ดอีได้ต่อบัดนี้
เฮ็ดหยัง
ราคา
สิได้เฮ็ดหยังสู่สร้างกินตอนเที่ยงให้บัดนี้
บ่มีนะ
บ่มีแล้วเอ้ยบ่มีแล้วว่าซั่น
พันกีบที่ติดถุงยังบ่มีเลย
ฮะ
เงินพันกีบที่ติดถุงยังบ่มีเลยนำเอง
เงินพันกีบยังบ่มีติดธงไปใช้เบิดเลยลูก
อยู่หมู
ยืมลูกหมู
แม่น
จ่ายคักบาทนี่ลูกหมูกินเบิดเลยลูกปลาอด
อืม
ได้กินแต่ลูกหมูลูกปลาไม่มีตังค์ใช้
แม่น
อืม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 
จำเป็นแรงที่ได้ปาดและหมูตัวนี้
ฮะ
สิผ่าเฟืองมันน่ะ
จำเป็นต้องได้พาเพื่องท่องหมู
แม่น
จ่ายคักบาทนี่สิได้ซื้องัวอยู่บ่บาทนี่ <laughs> เก็บไว้ท้องหมูสิไว้ซื้องัวเลยจำเป็นสิได้ปาดได้บัดนี้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะปาดท้องหมูว่าซั่น
ว่ามันดินดินกรวด
อืมบ่ได้ตัวบ่ลูกบ่มีดีบ่นี่ฮะ
บ่มีจกถุงก็บ่คือสิบ่เห็นหยังเลย แต่ข้อยแฮ่งถือในถุงอะ
บ่
มันบ่มีแล้วบ่ถือ
เดี๋ยวนี้นั่นเงินบ่มีน่ะก็เลยถิ่มเลยกระเป๋าพายน่ะ
ทิ่ม
ถิ่มเลย
ทิ่มละ
ได้
อื
แพ่พี่น้องไปตาดูโตนแท้นี่ฮะ
น้องปลา
บ่แม่นนั่งไห้เบิดคืนบ่เงินเบิดนี่ฮะ
ม บ่ บ่ให้ดอก ได้หมูข้อยยังอยู่
หมูย่างอยู่
แม่นล่ะ
เออย่างก็เก็บไว้ซื้องัวเด้
กระปุกบ่
แม่นล่ะ
เออพ่อเฒ่าบ่ให้ต้องว่าซั่นอืม
ไว้ซื้องัว
อืมหยอดคู่มือบ่
เอาไว้ว่าซั่น
ก็บ่ได้คุมื้อ มีแล้วก็หยอด บ่มีแล้วก็บ่
เออหยอดซุมื้อก็อดแล้วเนาะ
แม่นแล้ว อยากคุมื้อก็อด
อ่าแต่นี่ก็ยังอดเด้อพ่อแม่พี่น้องสิจำเป็นต้องได้เจาะหมูแล้วสิให้เจาะอยู่บ่พุโตะ
บ่เจาะเลย
ฮะ
ไปซื้องัวบ่
อันในกระปุกหมูเราบ่เจาะแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าไว้ให้น้องเพิ่นซื้องัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
อ่า
เออ
ความฝันน้องเพิ่นก็อยากเลี้ยงงัวแล้วแม่นบ่
ว่างๆเนาะ
อืม
เอางัวมาจูงเลาะคันนาน
ว่างๆก็พู้นแหล้วบัดนี้
โดยบ่มีก็หาเฮ็ดพู้นแหล้วมาขายไป
โอ้โห ไปหาเห็ดนี่
โลแสนกว่าเนาะ
เพื่อสิพ้อดอกหนึ่งคือสิฮอบโคกพู้นแหล้วข้อยนี่
อ้าวเฮ็ดอีไดคือว่าเขาหามาอยู่แม่นบ่
แม่น ข้อยบ่รู้ดอกว่ามันออกหั้นดอก
<laughs>
สืบโคลาควาควายไปก็เมื่อยเดะ
อืมเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
บ่รู้ บ่รู้ว่าเห็ดหยัง
ส่วนหลายเฮ็ดเพาะเฮ็ดหยังบ่ออกบ่เฮ็ดเพาะทางนี้
อือ
อื
เห็ด
ม
นั่นแหละ เห็ดดินน่ะ
อืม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 โดยโดย
เฮ็ดดินเด้แกงแซ่บเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวเงินเบิดก็หาเวียกเฮ็ดได้เฮ้ยว่าเฮ็ดเวียกหยังบาดนี้ผู้ใดทางป่าผู้ใดผู้อ่า
หางป่า ปะโถ ฝนตกรินนำนี่ พอเจ้าอะยิงอะยังอยู่ดอก <laughs>
เอาว่าพอหาเวียกเฮ็ดพอว่ารับจ้างแล้วเฮ้ยอืมเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย
แม่นแล้ว
เนาะถ้าพ่อเนาะเออบ่เฮ็ดเวียกมันถ้าเฮาบ่เฮ็ดเวียกก็บ่มีเงินแน่เนาะ
แม่นแล้ว
มีคนจ้างอยู่บ่บัด
เออเขาเฮ็ด
มันบ่มีคนจ้างนี่แหล้
เออเจ้อบ่มีคนจ้างแล้วว่าซั่น
ว
กายยามเลยเนาะ
จ้างบ่เฮ็ดบ่สิไปจ้างฮะทางเบิดห่ะ
ฝนตกรินอยู่
เด้หั่นเด้ <laughs> โดยโดยเอ้าเอ้าว่าหยอกน้องเพิ่นแพ่พี่น้องไงเนาะ
<laughs>
อืมฝนตกฝนดินไผสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอืมมีทั้งก่อสร้างเพิ่นพอแล้วผู้
น้องปลาหนาวแล้วเนาะน้องปลาเนาะ
อืม
ทางก่อสร้างเพิ่นน่ะบ่ได้เว้าอันน่ะฝนตกก็เฮ็ดอันนี้
เฮ็ด
อืมเพราะว่าอยากให้หลาน
เออ
ได้อยู่เนาะ
สองมาก็มันใกล้ยามนา
อืมย่านบ่แล้วเนาะ
เจ้าแล้วนี่ละ
โดยโดย
ตื่นจักโมงอะนะฮะ
บ่ได้เบิ่ง
อืม คำว่าอีกอย่างก็คำว่าก้ายาวแน่นี่ก็ไล่ลงไร่ลงนาแล้วก็เฮือนสิบ่แล้วได้เนาะถ้าพ่อเนาะ
แม่นแหละ
อืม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  แน่นคักเลยบ่ดินเอาขึ้นนี่
เออก็ยัง
คือสิแน่นคักแล้วเนาะ
แน่นคักอยู่
อืม เอาขึ้นจนท่วมคานเลยเนาะ
แม่นแหละเพื่อมันโยบ
โอ
ไอ้เพื่อมันโยบ
้ คือสิยุบคักได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แน่นแล้วพู
วางหันโอ้ พอก็คือว่าสิบ่โยบแล้วมันโยบลง
บ่สูงกว่านี้แม่นบ่
เออสูงกว่านี้
อืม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  โดยโดยถือว่าสูงกว่านี้เนาะที่ผ่านมา ถือว่ามันลงไปหลายเติบแล้วนี่
ลงหลายเติบแล้ว
หากแต่เวลาเราสิเทเราก็ยังได้ขุดออกอยู่ได้นี่เนาะ
ขุดเลย คันบ่ขุดมันก็สูงแล้วบ่
โอ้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 
ขุดน้องเอก
โดยมันก็เทพื้นสิยากได้เนาะ
แม่น
ต้องปรับหน้าดินอีกได้นี่
แม่นล่ะ
โดยโดย
ปรับหน้าดินอีกมันสูงเกินเด้
อืมอืมอืม ฝนนี่ตกแต่คืนนี่ยังบ่ได้เช้าบ่นี่
แม่นแหละ
อืมหากแต่แห้งแต่บ่คืนนี่
แห้งเลย แห้งบ่หึง
อันตอนเช้ามานี่บัดคอยเนาะ
เออคอย
แบบดินแบบนี้นะ
แม่นเห็ดลิ้น
อืมฝนตกดินแบบนี้จุเจ้าขึ้นไม้ขึ้นตอกบ่ย่านพลาดมื่นบ่
โอ้เฮาเห็นห่างเลย
คอยไต่ไปแน่เนาะ
คอยไต่ไป
อ๋อ
เฮาเอาไม้ขึ้นไว้เลยเด้
เออเออเออ โดยโดยโดย
คันว่าเฮาบ่มีไม้หลายตัวก็บ่กล้าเลย
อืมอืมอืม
ใช้ไม้หลายตัวใช้ง้อยอยู่หั่น
แล้วก็มีไม้ค้ำอีกเนาะ
แม่น
เออเออก็ถือว่าอาศัยไม้ค้ำตัวน้ำตามลำเสาให้ได้นี่
แม่นแหละ
อืมอืมอืมโอ้โอ้โดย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  คำว่ามีเหล็กตะปูนี่ตีโค้งห้างมันนี่ก้าวมาแล้วบ่หรือว่าได
บางเทื่อแล้วเลย
บางเทื่อก็แล้ว
เออบางเทื่อก็แล้วแล้วมันเพราะว่า
อืม
มันสิบ่ช้าพวกใส่อยู่นี่
เพราะว่าอย่างมันก็มีครบบ่ได้เนาะ
เออมันมีครบมันเลยเด้
เพียงแต่เฮาตอกไม้ต่อแล้วก็
เออเพียงแต่ตอกไม้ตอกไม้ ตอก น่วมเหล็กลงซื่อๆ
อื
แล้วก็ตอก
ม
เหล็กใส่กับไม้
โดยโดย
ตัวนั้นแหละ
ก็ถือว่าตอกต่อไม้แล้วก็
แม่น
จับขึ้นแล้วก็ตอกตีเลย
เออเฮาต่อไม้แล้วแล้วก็ปงใส่ปงใส่แล้วก็
อืมอืมอืม
มีแต่ลบเหล็กลงไปแล้วก็ใส่
โดย ต่อเสานี่ก็ถือว่าต่อแต่เฮิงบ่ต่อหัวเสานี่
ได้อัน จักมือสามมือสี่มือนี่แหละ
อ๋อต่อหัวเสานี่นะ
แม่น
อืมอืมอืม
มันต่ำขึ้นมาจับระดับเบิ่งเลย เสาเดียวสูง
เสาตัวใดสูง
เสาแจ
เสาแจตัวนั้นบ่
เออ สูงกว่าหมู่
อ๋อเสาแจตัวสุดพุ่นน่ะสูง
แม่นแล้วเอาเสาตัวนั้นเป็นแบบเลย
ก็ถือว่าเต้าหัวเสานี่มีแต่สิบเอ็ดต้น
แม่นสิบเอ็ดต้น
อืม
เพราะว่าตัวนั้นมันสามเมตรเก้าสิบ
โดย
สามเมตรเก้าสิบสองตัวนั้น
อ๋อมัน
จุนี่แหละมันถึงอันสามเมตร
<laughs>
เก้าสิบเก้าสามเมตรอัน
อืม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 
สามสิบแปด
โดย
ตัวนั้นสามเมตรสามสิบเจ็ด
อืมอืม
ตัวนั้น
มันลดกลายเป็นเตาเสาต่ำเสาสูงเนาะ
เออมัน แม่น
อืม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 
มันเสาเพิ่นรอนถอกบ่ทอกัน
โดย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 
เขาคิดว่าเฮายังสิเสริมขึ้นไปเพิ่นแล้วถอกให้ซำนั้นนะเบิ่ง
อืม อืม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  โดยโดยโดย
แต่ว่าไผชื่อก็น้อยคนดอกมันถูก มีแต่มาต่อเอาเองมัน
เอาตอนที่เราซื้อเขาบ่ได้สั่งบ่
ช่างเขามันเฮ็ดแบบบ่จำกัดนะนะ
อ๋อ
ว่าแล้วนายใหญ่เขามันบ่ควบคุมหั่น
โดยโดยโดย
เออ บาดนี้ลูกแรงเขาแล้วเขาสิเฮ็ดอะไรเขาก็เฮ็ดแล้วบาด
อ๋อปกตินี่เขาเฮาสั่งสามเมตรห้าสิบก็คือสามเมตรห้าสิบเป๊ะได้เนาะ
เออสามเมตรห้าสิบแม่นแหละ
อันนี้เสามันบ่เสมอกันเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ลำดับกันเนาะแบบ
แม่น
บ่เสมอกันแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็น้อยบ่อนแล้วลูกเอ้ย
เออ
เมืองอาจจะพังทองเฮานี่
อืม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 
เฮ็ดเสานี่ ข้างขึ้นทางอันเชษฐม่วงหันห้านนึงหั่น เพื่อนเพิ่นไปซื้อเอามาหั่น
โดย
คันนี้ว่ากกขามบ่ฮักทับหั่นบ่ฮู้จักว่าเขาบ่ใส่เหล็ก
อ๋อ
เออเขาใส่แต่ปลายมันกับในบ่อนคานมันในบ่อนหูคานนี่
อืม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 
แล้วกกขามหักทับแล้วมันโบกอยู่นี่บ่มีเหล็กเลย
บ่มีเด็กมีแต่ปูน
มีแต่ปูน
โดยมันก็เลยทำให้เสาบ่แข็งแรง
แม่นโอ้คันนี้ว่ากกขามบ่ฮักทับหาบ่จักเลย
อื ม โดยโดย
ไผก็สิว่าเขาอัน
อันนี้ได้ค่ะอันนี้ถือว่ามีเด็ก
เฮ็ดละเอียด
แต่เสาสุดเลยบ่บัดนี้นะ
อันนี้ก็ยังว่าบ่ได้
อ๋อเพราะว่าเราบ่ได้เห็นนำเนาะ
เออเฮาบ่ได้เฮ็ดนำ
อืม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 โดยโดยโดย
ยันเฮ็ดแบบมันลงค่อยเว้า
โดยโดย
กกมันละใส่บนหูมันละใส่
อ๋อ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 
ทางกลางแล้วหมู่บ่ใส่
ใส่เอาพอประมาณเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
แต่มันสิเป็นหมดคู่ฮ้านบ่ก็ก็บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็
โดยต้องลองเสี่ยงเบิ่ง
แม่นลอกเชียงมัน
อืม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 เสี่ยงเบิ่งเพื่อนพี่น้องเอ้ย
พอก็เห็นเฮือนอ้ายในบ้านนั่นดอกกขามละก้นบาด
เอากกขามก้นล่มทับติ
เออก้ม ล้มทับเสา <laughs> เขาเฮือน
<laughs>
เจ้ารู้จักว่ามันบ่มีเหล็ก
เออ <laughs> โดยโดยดีแล้วคนคนบ่ได้เป็นหยังติบ่
<laughs> บ่เพิ่นตั้งไว้แนวนี้แหละตั้งแล้วยังบ่ทันเฮ็ด
อื ม อืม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 
เออยังบ่ทันได้คงยังบ่ได้ใส่หยังตั้งไว้แล้วโย
อ๋อถือว่าตั้งแต่เสาเนาะ
เออ
อืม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 โดยโดย
ตั้งแต่เสาผู้นี้โย ดินบวมแล้ว
ดินบวมมันล่มมาเนาะอืมอืมเอาเอาเอาซะ
ล้มเนาะ โอ้ สู้ล้มวางงางแล้วบ่มีเหล็ก
โดยโดย
นั่น
เป็นไงจังสิไปเศร้าเมื่อยถ่าเล็กตะปูบ่นี่
พอนี่บ่
โดย
บ่อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหล้วเนาะ
เจ้า
มีแต่ล่อเล็กตะปูมาแล้วก็
เออรอเหล็กตะปู
ดำเนินต่อเลย
แม่น
อ๋อโดยโดยดำเนินต่อก็มีแต่เฮ็ดแล้วแล้วก็สั่ง
แม่นแหละ
หลังกระสอบกระซีแล้วเนาะถ้าพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
อืมอืมอืม
มีแต่เฮาใส่ข้าวใส่หยังแล้วก็ไล่สังกะสีให้เพิ่น
อ่ะโอเคสบัดนี้ อ
ตัวนั้นืแผ่นตัวนี้แผ่น
ม ว่ามีจักแผ่นจักแผ่นแน่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย อ่ะสะโอเคพอหาข่าวห่มก่อนเด้อเด้อ
เจ้าสบายด
โดยโดยสำบายดีถ้าพอถ้าพอโดยโดยเนาะ
ี
โพ อ่าทางคนน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักดีใจซำใดจะมานั่งเผาอันนี้ อ่านางเผาเฮือนงามได้นี่ได้ ยังบ่ทันแล้วนางเผาเฮือนงามได้นี่ เอ้
ดีแล้วลูกเอ้ยบ้านนี้ได้แล้ว
ย <laughs> ดีใจเด้อลูกเด้อแม่ดีใจนำเด้อ
ใจ
เลย
โดยโดย
ดีใจนำเพิ่นผู้ช่วยเหลือ
ป้าสันแม่จะได้กลับเนาะสำบายดีป้าลุงก่อนเนาะ
สบายด
โดย
ี
โดยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทั้งพ่อสร้างเพิ่นเนาะก็รอเล็กตะปูมาตอกมาอย่างแล้วก็สิได้ขึ้นโค้งห้างมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีใจน้ำน้องปลาหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี